ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาบ้านฉัน
แม่ แม่ นี่คือเพื่อนใหม่ของหนูเขาชื่อธัญญาค่ะ
ธัญญา พ่อบอกแล้วใช่ไหมลูก ว่าให้นั่งอยู่ตรงนี้ อย่าซุกซน เขากับเราอ่ะ มันคนละชั้นกัน
อย่าไปเล่นกับเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนั้น เข้าบ้าน
ธัญญา มานั่งนี่ลูก
ค่ะ
ธัญญา ลูกนั่งอยู่นี่นะ อย่าดื้ออย่าซน เดี๋ยวคุณนายอ่ะ เขาจะว่าเอา
ค่ะ หนูจะไม่ดื้อค่ะ
ดีมากลูก เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ เธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อธัญญา เราชื่อถิงถิงเข้ามาเล่นเกมด้วยกันเถอะ ไม่ได้ พ่อเราบอกว่าห้ามดื้อห้ามซน เดี๋ยวคุณนายจะว่าเอา ไม่เป็นไรเข้ามาเถอะ อันนี้ก็จะเป็นเด้งนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นซ้ายขวาใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น
ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาบ้านฉัน
แม่ แม่ นี่คือเพื่อนใหม่ของหนูเขาชื่อธัญญาค่ะ
แม่ไม่อนุญาตให้หนูไปเล่นกับเด็กจนๆพวกนี้ ดูสิ เนื้อตัวสกปรกเหม็นก็เหม็น นี่เธอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
หนูขอโทษค่ะ แม่
ไป ขึ้นห้อง
ธัญญา พ่อบอกแล้วใช่ไหมลูก ว่าให้นั่งอยู่ตรงนี้ อย่าซุกซน เขากับเราอ่ะ มันคนละชั้นกัน
พ่อคะ หนูขอโทษค่ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่ดื้อไม่ซนอีกแล้วค่ะ
ธัญญา ลูกนั่งอยู่นี้นะลูกนะ ฟังพ่อดีๆนะลูก อย่าดื้อ อย่าซน
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ ธัญญา นี่คือครัวซองร้านโปรดของเราเลย เธอลองชิมดูสิ เออ ไม่เป็นไรอ่ะ เราไม่หิว ขอบใจเธอมากนะ ถิงถิง เธอลองชิมดูสิ รับรองเธอต้องติดใจแน่ อืม อร่อยมากเลย ขอบใจนะ ถิงถิง นี่เธอไม่เคยกินครัวซองร้านนี้หรอ อ๋อ เราไม่เคยกินครัวซองเลย เราเคยเห็นแต่ในทีวี นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้กิน งั้นเราดีใจที่เธอชอบนะ
ทีเฮเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
แม่บอกเราใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นกับเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนั้น เข้าบ้าน ทำสวยๆอ้าวพี่โก้กลับมาแล้วเหรอคะ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย โอ้ย
หยุด ห้ามแตะต้องนะ นี่ของลูกสาวของคุณนเรศ คนอื่นห้ามยุ่ง
งั้นกินขนมปังก็ได้ค่ะ
อย่านะ ขนมนี่ก็ไม่ได้ นี่ผมซื้อฝากคุณนเรศเหมือนกัน
นี่คุณ ทำไมใจดำแบบนี้อ่ะ ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าลูกชอบกิน กินนี่กินหน่อยอ่ะจะเป็นอะไรไป
ก็นั่นน่ะสิ กินนิดกินหน่อย มันจะเป็นอะไรไปล่ะ
คุณหมายความว่าไง
ผมเห็นพฤติกรรมของคุณทั้งหมดแล้ว แค่ลูกไม่ได้กินขนมนิดๆหน่อยๆคุณยังเดือดร้อนโวยวาย แล้วที่คุณขับไสไล่ส่งเด็กคนนั้นอ่ะแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
ก็ฉันก็แค่หวังดีกับ
หยุด เด็กก็คือเด็ก มีช่วงเวลาเรียนรู้ก็ต้องมีช่วงเวลาพักผ่อน เด็กเขาก็ต้องอยากมีเพื่อนบ้าง แล้วคุณอ่ะไปเป็นเพื่อนลูกได้เหรอ และที่สำคัญอ่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันคือการกักขังเด็กชัดๆแล้วที่คุณทำอ่ะนะมีแต่คุณที่มีความสุขแต่ลูกไม่มีความสุขคุณเข้าใจไหม
แม่คะ ให้หนูเล่นกับธัญญาเถิดนะคะ ธัญญาเป็นเด็กดี แถมยังน่าสงสารด้วยค่ะ
คุณเห็นหรือยังว่าเด็กเขาต้องการอะไร ของพวกเนี้ย ผมซื้อให้เด็กสองคนเขาเล่นด้วยกัน
ไป แม่พาไปหาธัญญานะ
ค่ะ
ธัญญา
คุณนายครับ อย่าไปถือสาเด็กเลยนะครับ เด็กมันไม่รู้เรื่องครับ ธัญญา ลูกไปก่อเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย ขอโทษคุณนายเขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเฉียงคุณเข้าใจผิดแล้ว
ลูกไปก่อเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย ขอโทษคุณนายเขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเฉียงคุณเข้าใจผิดแล้วคือว่าฉันอะตั้งใจมาชวนธัญญาไปเล่นกับถิงถิงในบ้านค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ธัญญาช่วยงานผมข้างนอกจะดีกว่าครับ
คุณเฉียงเด็กอยากจะเล่นด้วยกันอะก็ให้เขามาเล่นในบ้านดีกว่าค่ะ
ธัญญา เรารีบไปกันเถอะ
ธัญญา ต่อไปเนี่ยลูกมาเล่นกับถิงถิงได้ตลอดนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ้าหิวก็กินขนมด้วยกันนะ
Let's say the thing that we both know. Gonna take these words and make them stone. I know a place on the edge of town where whiskey and the wind are the only sound. Let's make like a tree, grow some roots, do all the things that old folks do. I need you and you need me. What